สวัสดีค่ะ ลูกค้าลูกเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวชุด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นหม้อแปลง เอช พี ทู นะคะ หม้อแปลง Hurricane นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หม้อแปลงตัวนี้ในความพิเศษของมันก็จะเป็นปรับละปรับได้หกระดับรวมกันนะคะ เส้นเส้นสามระดับเงาสามระดับ ความความแรงของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะปรับแบบลักษณะเป็นตั้งเวลาก็ได้นะคะ ตั้งเวลาจับเวลาในการสักลายนะคะทำได้หมดนะคะ การใช้หม้อแปลง เอช พี ทู นะคะ จะมีรีวิวให้ดูอยู่นะคะ ถ้าใครติดตามก็จะเห็นเราลงรีวิวนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากรู้จักหรือว่าอยากอยากดูนะคะ ทักข้อความเข้ามานะคะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูนะคะ ชุดนี้นะคะก็จะได้เป็นหม้อแปลง เอช พี ทู ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องปากกา T สองสอง ตัวเครื่องปากกานะคะะเราสามารถได้รุ่นเดียวกับตัว T สามสาม ก็ได้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากปรับเปลี่ยน ถ้าจะเพิ่มเป็นพวก Aurora Proton Rocket ทู อย่างเงี้ยค่ะ ตัวสาม สามแบบนั้นอ่ะขึ้นไปจะมีบวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้า T สามสาม กับ T สามสอง อ่ะการทำงานมันจะเหมือนกัน มันจะมาในเรทเดียวกัน สามารถเปลี่ยนได้ จะเอาสีดำหรือสีแดงก็เลือกได้นะคะ ได้ไปสองอย่างแล้ว ก็จะเป็นในชุดนี้ นี่ มีวิตามินทาหลังสักนะคะ มีสายแจ็คนะคะ แล้วก็ฟุตสวิตช์นะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับเชื่อมต่อกับหม้อแปลงนะคะ เป็นเป็นชุดที่ให้ครบชุดพร้อมสักนะคะ ก็จะมีเข็ม เข็มมีทั้งหมดห้าเล่มนะคะ ก็จะมีเดินเส้นกับลงเงานะคะ เดินเส้น standard เราจะให้ไปเบอร์สามนะคะ อ่า กับลงเงา ลงเงาลงสีใช้ด้วยกันได้ ก็จะให้ไปเบอร์เจ็ดนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เข็มเบอร์ไหนก็สามารถระบุได้นะคะ ได้ทั้งหมดห้าเล่มนะ เข็ม อ่า สีเราก็จะให้เป็นสีทั้งหมดสี่สีนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีแท้ของทูเปอร์นะคะ ลูกค้า สามารถสักหนังคนได้นะ หรือเอาไปหัดสักก็ได้นะ ได้สีนะคะ ขนาด ห้าซีซี เนาะ แล้วก็น้ำยาลอกลายนะคะ ขนาดหนึ่งออนนะ ชุดนี้นะคะ ครบชุดพร้อมสักนะคะ ใครที่กำลังมองหาชุดที่แบบว่าการทำใช้ใช้งานได้นานๆนะคะ ก็แนะนำชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ เป็นหม้อแปลงเฮอริเคนเลยนะ แล้วก็จะมีวาสลีน ถัดมาก็จะเป็นผ้าพันกระบอกเอาไว้พันตัวเครื่องนะคะ เวลาเราจับค่ะ จะได้ไม่เจ็บมือนะคะ แล้วแต่ลูกค้าคนไหนอยากจะพันไม่พันก็ได้นะคะ ตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีหนังเทียม หนังเทียมเราจะให้เป็น ไปแบบซิลิโคนเลยนะซิลิโคนแบบบางตัวนี้เอาไว้หัดสักสักสวยนะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีจุกใส่สีนะคะ ตัวนี้นะคะให้ไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ จุกนะคะเอาไว้เทสีเวลาเราสักนะคะ จะมี กระดาษลอกลาย ตัวนี้นะคะ มีกระดาษลอกลายสองแผ่นมีแบบสักให้นะคะ แบบสักก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วแต่ว่าแต่ละรอบลายมันจะเป็นแบบไหนนะคะเราก็จะแถมให้นะคะ อ่ะทั้งหมดนี้นะคะราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางทางร้าน อ่าปลายทางโอนมัดจำสองร้อยบาทนะคะที่เหลือจ่ายปลายทางตอนรับของกรณีเก็บเงินปลายทางทางร้านมัดจำอ่ามีบวกหนึ่งร้อยนะแต่ถ้าโอนหมดฟรีค่าจัดส่งนะคะ อ่าเพจเราส่งจริงนะคะตัวนี้คือเราจะมารีวิวให้ดูนะคะชุดนี้ว่ามันได้อะไรบ้างก็ได้ของตามนี้ประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากจะสั่งอุปกรณ์ตัวไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามเข้ามาสั่งซื้อได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำยาทำความสะอาด ทำความสะอาดตัวนี้นะคะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะ ที่ร้านจะขายเป็นตัว เอส พี Soap นะคะ ตัวนี้ น้ำยาทำความสะอาดเราอยากได้เราก็สามารถซื้อสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ น้ำยาทำเงาน้ำยามิกสี น้ำยาแบบอ่า ไล่เฉดสีอะไรเงี้ยสามารถสั่งซื้อได้นะคะในส่วนที่มันจำเป็นนะคะ หลักๆก็คือชุดนี้นะคะครบชุดพร้อมสักก็คือเวลาเราสักไป เราก็ถ้าเรายังไม่มีอ่ะส่วนที่ว่าเราเอามาให้ดูเมื่อกี้นี้พวกน้ำยาทำความสะอาดพวกอ่าน้ำยามิกสีเราก็ใช้พวกน้ำเกลือสามารถผสมสีทำเงาได้นะคะแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดเราก็ใช้น้ำเช็ดน้ำน้ำสะอาดนะคะเช็ดออกทำความสะอาดก่อนได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้และจำเป็นนะคะ ตัวที่แนะนำมาบางทีก็อ่ามันมันก็จำเป็นในงานสักเราเราก็อาจจะมีติดร้านไว้บ้างแต่ทุกอย่างที่อยู่ในชุดนี้ก็คือครบชุดพร้อมสักแล้ว ถ้าเราพอใจในสิ่งที่มันมีในชุดเราก็ไม่ต้องไปสั่งซื้อเพิ่มเติมอีกนะคะ โอเคนะคะวันนี้นะคะมารีวิวให้ดูประมาณนี้นะคะใครสนใจสั่งซื้อ อ่าสอบถามเพิ่มเติมทักข้อความหรือโทรได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม นะคะ โอเคค่ะถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังค่ะ